วันนี้เรามีแกงเขียวหวานหมูนะคะ เป็นหมูสันนอก แล้วก็ใส่แครอท เราไม่มีผักไทย แล้วเราก็วันนี้เราได้ อันนี้นะคะ อันนี้ มะพร้าว เป็นยี่ห้อนี้มาใหม่ อันนี้ดี ดีมากค่ะ เวลาเราทำแกง มาใหม่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ ปริมาณใน สองร้อยห้าสิบ ซีซี กะทิ นะ เนี่ย น่ากินไหมเอ่ย ดูใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะเร่งไฟสักนิดนึง แกงเขียวหวานหมู เรายังไม่ได้ใส่ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดทีหลัง รสชาติ โอเค ไม่ต้องปรุงอะไรมาก อร่อยกับเครื่องเทศ แกงเขียวหวานอร่อยค่ะ เกรินเคอรี่ เกรินเคอรี่ เราอาจจะปรุงรสอีกนิดนึง แต่เราก็รอให้เขาเดือดก่อน เพราะหมู ต้มไว้นานแล้ว เป็นแกงบ้านๆค่ะ ไม่พิถีพิถันอะไร เราไม่ได้อยู่เมืองไทย อาหารช่วงนี้แพงมาก หลังจากที่เกิดสงคราม เราต้องประหยัด เราก็ ทำอาหารที่พอประทังชีวิตได้ โดยไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรมาก เราต้องมานึกถึงสุขภาพนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา